สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ เช้านี้ก็แม่ดาก็จะมาเก็บหญ้าในสวนนะคะ เก็บหญ้าเก็บใบไม้เนาะแต่ว่าก่อนเราจะมาเก็บหญ้านั้น เราไปเปิดน้ำใส่แปลงสวนดอกไม้ของเราก่อนนะคะไปเป็นยังไงเนาะนี่ให้น้ำแล้วนะคะรดน้ำแล้วฟื้นหรือเปล่าโอ้โหให้น้ำแล้วก็ใบมันก็ร่วงเนาะใบเหลือง ส่วนอันนี้นะคะ เอ้ากำลังจะฟื้นค่ะ ดู ดูดอกของมันแห้งแห้งกรอบเลยนะคะนี่ เพราะว่าเรา มันขาดน้ำไปนานเนาะ มันขาดน้ำไปนานนะคะกำลังสวยทีเดียวเนาะ ขาดน้ำไปหลายวันก็เลย กว่าจะฟื้นคืนก็ต้องใช้เวลากำลังออกดอกสวยเลยทีเดียวนะคะ แต่ส่วนอันนี้ยังไม่ยังไม่หนักเท่าต้นนั้นนะคะ ต้นนั้นหนักกว่าเพื่อน แต่ว่าดูใบนะคะ จากใบที่กรอบก็เริ่มเขียวขึ้นมาแล้ว แต่ร่วงแล้วค่ะ ร่วงแล้วเดี๋ยวมันก็คง ดอกก็ร่วงด้วยนะคะ ดอกก็ร่วงด้วย เดี๋ยวมันก็คงฟื้นใหม่เนาะส่วนอันนี้ยังรอดนะคะ ยังรอดอยู่นี่เพราะว่าแม่ดาอัดน้ำเข้าไปเยอะวันนั้นนะขาดน้ำไปหลายวันนะคะไปเราไปเปิดน้ำทางด้านนี้นะคะ อ๋อ นี่นะคะเชฟยันก็มายังไม่ได้กลับนะคะ โอ้
ป๋าหงวนกับคนขับรถเอากาแฟอะไรครับป๋า
เอากาแฟอะไรครับป๋าลุงบอก
ป๋าลาเต้
มินน้อยมาแต่เช้าเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่สวัสดีค่ะ พี่อะไรเนี่ย พี่อะไรเนี่ย พี่อะไรเนี่ย
ปั่นมี
แล้วคนพี่นุกพี่นุก
อ๋อพี่นุกนะค่ะ มาถึงเมื่อกี่วันแล้วเนี่ย
หวานน้อย
มาได้สองวันนะครับสองวันสองคืน
อ่า
เมื่อกี้เนี่ย
อืม
ปกติเราก็จะถ่ายกันธรรมดาแหละแต่ลุงพลเขาแกล้ง
ค่ะ แกล้งอะไร
ให้พวกเราชะงัก
เหรอ
อ้าว
โอ้
เขาชะงักให้เรา ให้พวกเราเนี่ยลืมว่าเราจะคุยอะไรกันนะแกล้งแกล้ง แกล้งแกล้งตลอดเลยวันนี้ผมไปถ่ายคลิปลุงพลนะ
เหรอ เออ
ผมต้องตัดคลิปอีกยาวอ่ะ ผมให้ผมให้ผมแค่หยอกไปหยอกสักแปดนาทีอย่างเงี้ย
ค่ะ
ลุงฟาดไปซะยาวเลยคันนี้ยเออแล้วก็เอาอะไรไม่รู้มาผสมผสานแกล้งให้เราอ่ะ
อืม อืม
เราก็เลยลงคลิปไม่ได้ แล้วก็ต้องไปตัดอีก
แกอยากระบาย
ถ่ายไปถ่ายมา 43 นาที ใครจะไปดูอ่ะ ผมต้อง 43 ต้องหาเอาเรื่องเก่ามาผสมผสานให้มันเป็น 8 นาที
เออ
แล้วกินข้าวเช้าหรือยังคะวันนี้
ยังไม่ได้กินยังหิวสบายดีครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อยังหิวสบายดี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ครัวเพิ่งมา
หิวสบายดี
เดี๋ยวรอ
จากตลาดเมื่อกี้
รอกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อืม
ใช่ไหมเพราะผมต้องรีบกลับบ้านเนี่ยมาเอาสินค้าของลุง
ค่ะ
อ๋
พลไปขายครับผม
อ๋อ
อค่ะค่ะค่ะ
มาช่วยลุงพลครับ
ค่ะ
เอาไปจำหน่าย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ช่วยๆกันครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
อา
เพราะว่าผมผมเอาหมดอะนะ
ฮะ
สบู่เอาหมดสบู่ไม่มีขายแล้ว
เอาหมดเลยเหรอ
อืม
ครับผม
อ่าชะนำนิโมอ่ะ
อืม
ถ้าถ้าใครอยากซื้อสบู่ต้องไปซื้อที่บ้านกกอกหรือว่าออเดอ้ร์จากอ่ะแอดมินของ
โอ มีนอย่าไปเล่นอย่างนั้นลูก
แอดมินที่พีสกินครับครับ
ค่ะ
ผมเหมาไปไปช่วยเขาครับ
จ้ะ
อื นั่นแหละก็ไม่ได้ช่วย
โอ้ แสดงว่าอันนี้ก็จะกลับวันนี้เลย
ใช่ก็รอเอาของเขาช่วยของ
จ้า
ค่ะ
อยู่
ว่าไงลูกหืม
อืม ได้ได้พูดคุยกับลุงแล้ว
เรียบร้อยคุยกันนั่นแหละ
จำปาเหรอลูกโอ
จ้า
ทั้งสอง้ที่เลยยาวอยู่
วันนี้มีน้อยไปโรงเรียนไหมคะวันนี้
โอเคโอเค
วันนี้ก็จะเดินทาง
ไม่ได้
ไม่ได้ไปวัน
ครับ
แม่บอกว่าไม่ได้ไปโรงเรียน
ก็ ขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะดีนะเรายัง
วันอะไรคะ
เพราะว่าวันอาทิตย์ไม่ได้ไปโรงเรียน
มาทันเชฟยัน ได้
วันอาทิตย์เหรอคะ
ใช่ไหมเออเรากว่าจะได้เจอกันเนาะ
นิดหนึ่งเนาะ
เออ
อุ้ยมันจะไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะกว่าจะได้พบกัน
อ้าว ปีปีหนึ่งเห็นกันทีหนึ่งเออจริงๆเออถ้าเธอดูดีขึ้นนะ
จ้า อืม ดูดีขึ้นแต่แต่
อืมแต่ฉันดูแย่ลง
เออไม่ มันก็ มันก็ไม่มีอะไรหรอก
ใช่ไหม
จ้าเออเออ
เออในที่เธออยู่ตรงไหน
ที่ที่เราอยู่ทางนู้น
เหรอ
อยู่ติดกับแม่อ้วน
เหรออืมไปทำอะไรกับที่ไปบ้าง
จ้า อ๋อปลูกต้นไม้ปลูกต้นมะม่วง
อ๋อ อืมโครงการภายภาคหน้าคุณจะทำอะไร
อ๋อทำบ้านค่ะ
ทำบ้านอืม
ค่ะทำบ้าน คือทำบ้านให้ลูก คือเป็นมรดกให้กับลูกนะ
อ๋อ
เพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้มีมรดกให้เรา
อ๋อ
เราก็เลยต้องทำให้ลูก
อ๋อ อืม
คือคือยังไงเราก็นอนตายตาหลับถ้าเราได้มีที่มีทางเป็นของตัวเอง
อ๋อ อืมเอามีมีลูกด้วยเหรอ
มีแล้วมีลูกสองคน
สองคนอยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่เลย
อ๋ออนาคตอนาคตอยากจะไปทำบ้านให้ลูก
อยู่ในการเรียนด้วยตอนนี้ จ้ะก็ทำไว้ให้ลูกแล้วเราก็อยู่ด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วผัวเธอไปไหนอ่ะ
จ้ะ ดูแลกันไป ฮะ
ผัวเธอ
ผัวตาย
เขาตาย โอ้เนาะเธอไปทำอะไรเขาถึงตายอ่ะ
เอาเขาตายเอง เพราะว่าเขาไปตายกับเมียใหม่
ตายเองใช่ไหม โอ้
เราเลิกกันแนนแล้วเขาตายกับเมียกับเมียใหม่
อ๋อนี่คิดว่าตายนี่ก็ตายจากตัวเราไป
ใช่ตายไปจากหมดเวรหมดกรรม
อ๋อ แต่แต่เขายังมีลมหายใจอยู่
อ่าแต่เรายังมีลมหายใจอยู่
คะ
เขาเขาเขามีลมหายใจไหม
โอ้ FC มาสวัสดี
ไม่ตายแล้ว
ตายจริง ๆเลย
แม่แม่ FC หน่อยแล้ว
เออ ไม่ได้พูดเล่น
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
อ่ามี FC มาขอบคุณเชฟยันนะ
ขออนุญาตนะคะ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากมากๆนะคะยินดีต้อนรับ
ครับ
เชิญค่ะ
นะวันงานมาไหม
มันงาน
จ้า
ติดงาน
เออเขาบอกว่า FC มา
อุ้ยสวัสดีค่ะ
ทางโน้นค่ะ
ฮะ
พูด
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อะไรนะ
FC มา
สวัสดีครับผม
มาสวัสดีแม่ FC หน่อยลูกแล้ว
โอ้ FC มา สวัสดีค่ะ FC นะคะ ดูมินน้อยน่ารักมาก
มาจากที่ไหนครับเนี่ย
FC มาค่ะ
มาจะใส่กันครับ
พอดีลุงอยู่ที่ร้านกาแฟพอดีเลยนี่แหละ
กาฬสินธุ์
ค่ะลุงอยู่ในร้านกาแฟพอดีเลย มาพบกันพอดีเลยมาจากไหนคะ
มาจากกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์
มีน้อยสวัสดีแม่ FC หรือยังลูกสวัสดีค่ะเร็ว
งามบ้องงามบ้อง
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน
มาเที่ยวกันเลยค่ะมาเรื่อยๆ
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
คำชะโนดมา
อ่ะ
เรื่อยๆ
อ่าอ่าอ่าลุลุงคะ FC มาจากกาฬสินธุ์ค่ะ FC มาจากกาฬสินธุ์แต่เช้าเลย
ค่ะ
แม่น้อย มาแม่น้อย
เมียน้อยมาแล้วจ้า
เมียน้อยมาแล้วจ้า
เมียน้อยมา
เมื่อกี้ลุงพลตกใจมากเลยผมบอก FC มา
เออ
โอ้มามามาเหมือนตากล้องมา
โอ้ มีตากล้องมาด้วย
ตากล้องมีตากล้องมาด้วย
ไม่ได้มากับเชฟยันเหรอครับ
ไม่
ไม่ได้มาครับ
ไม่ได้มากับเชฟยัน
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อ๋อ
มามาเมื่อกี้ค่ะ FC มาเมื่อกี้
เอามาจากนู้นนะครับ มาไกลมากเลย
อืม
ไกลทุกวัน
คุณย่าแล้วอยากถ่ายรูปหลายคุณไหนแล้ว
อ่ะพอดีมาเจอ FC พอดีเรากำลังเก็บเงินเก็บ
โอ
เจ้าเคยเห็น
้ยเตรียม
ทองพอดีเลยนะ
ลุงพลตัวเป็นๆบ่
พร้อม
ว่าเห็นจ้ะ
มินน้อยบอกว่า FC มา FC มามินน้อยบอกลุง
โอ้สร้างว่าแท้
มินน้อยตาไวนะ
เออฉลาดแล้วเขาบอก FC มา FC มาดูสิ
อันนี้มามายามเพิ่นบ่ครับ
ค่ะก็มาเที่ยวพอดีเที่ยวมาคำชะโนดมาหลายหมอง
พากัน สวัสดีแม่น้อยเป็นทางการนะแม่น้อยนะแม่
มาถ่ายทางด้านหน้าค่ะ
ค่ะ
จ้า
แอนมาถ่ายรูป
จ้าจ้าสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
แม่ไปพูดไปท่าคุณนะ
ยินดีต้อนรับค่ะโอ้โหมาแต่เช้าเลย
ด้านหน้าครับ
น่ารักมากเลยนะคะ
ต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมประเทศกาฬสินธุ์เอ้อ
อ่าโอ้ถ่ายรูปตรงนี้สวยงามมากเลย
แม่แม่นังเสียม เอาอันนี้ว่า
คนบ่เคยเห็นลุงพลตัวเป็นๆก็เพียงแต่ในจอ
วันนี้คึกคักมาใกล้วันงานแล้วนะก็คึกจะคึกคักนิดนึง
ได้อาบไปทางคุณเจ้า
เจ้าเคยเห็นลุงพลโมโหปะ
ไหนกล้องกล้อง เดี๋ยวหนูถ่ายให้ค่ะ
เคยค่ะ แล้วตอนนี้ไม่โมโหแล้วใช่ไหม
แกโมโหอยู่แต่ก็อดเอา
นี่ระวังกล้องระวังกล้องด้วยนะลูก
FC มาจากกาฬสินธุ์นะคะ มาก็เจอลุงพอดีเลยเนาะ
เดี๋ยวพี่เข้าเฟรมเลยเด้อ จ้ะเดี๋ยววางไว้แถวๆนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ไปถ่ายรูปสวยๆนะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
อ้าวของเมียดูดีๆนะ
ของเมีย
ไหนป้าแตนอยู่ไหนอ่ะ
ของเมีย
รักษาเราดีๆนะป้าแตนยังไม่
เหมือนเดิมนะครับใครมาที่นี่ก็
บุ้ย
ต้อนรับเหมือนเดิม
เพราะว่าเมื่อคืนกลับมาดึกๆไปซีเกตมาครับ
เออมาจ้ะนั่นเห็นไหม
กล้องนี้นะคะ
วันนี้ก็มีนะครับช่องสื่อต่างๆนะครับ
อยู่กลางองค์ปู่พอดีเลยค่ะ
ลง
หนึ่ง
อ่าลงข่าวนะครับว่า
สอง
FC มานะครับท่านผู้ชม
สาม
หลายช่องนะครับ
ซื้อใหญ่
แต่ละช่องนี่ก็
ซื้อใหญ่ซื้อใหญ่
ถือกันคนละสามสี่เครื่องนะครับท่านผู้ชมเอามีสกิดข่าวเก้าด้วย
หนึ่งสองสาม อีกภาพหนึ่งนะคะ
ผมเราออกสื่อกับเขา
หนึ่ง สอง สามค่ะ โอ้ สวยงามค่ะ
สวย
สวยๆค่ะ
สวยค่ะ
สวยครับสวยมากเลย
อืม
ครับครับแม่
ยินดีต้อนรับนะคะ ห้องน้ำเชิญด้านนู้นเลยนะคะจ้ะเชิญด้าน
มาเจอพอดีถ้ามาเมื่อวานมาเจอแล้วเนี่ย
ซ้ายมือนะคะ
ค่ะ
ถ้าอยากเข้าห้องน้ำนะคะ
มีธูปอยู่ทางนู้นนะคะธูปพันใบสีนะ
จะมีทูบนะอ่ะประดา
อ่าเดี๋ยวแม่ดาพาไปแล้วกัน
คะ ค่ะ
ดูแล take care
ได้ค่ะ มาทางนี้ค่ะ
ขอพร
ไกลมากเลยนะเนี่ยมาเนี่ย
ครับ
มานอนอยู่ไอ้บ้าน บ้านอะไรนะเรามานอนน่ะ เรือข้ามนี่ละ
อ๋อ มานอนกุดเรือคำ
บอกร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เออร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะร้าน
ร้านก๋วยเตี๋ยวไอ้หมูต้มยำอ่ะ
อ๋อ
ร้านต้มยำน่ะ
นอนอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ
จ้าน่ะละอยู่ที่โดนน่ะละ
วันนี้คึกคักนะคะ เดี๋ยวทีมแม่บ้านมา
ซื้อแล้วมาแล้วแข็ง
มัดผ้าก็จะยิ่งคึกคักเนาะ
ใช่แหละ มีเมื่อแล้วนะใส่ซื้อตัวเดียวกันนี่นะ
ขึ้นชมข้างบนได้นะคะ แต่ว่าหยิบธูปก่อนค่ะ FC บอกว่าดวงดีมาเจอลุงพอดีนะคะ ถ้ามาเมื่อวานนี้ไม่เจอนะคะ เพราะว่าลุงเพิ่งกลับเมื่อคืนนี้เนาะ FC ก็ดีใจนะคะ มาก็ได้เจอลุงเลยนะคะจะเอ๋ลุงก็ถ่ายรูปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ